ตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออก แล้วจับหลอดลมขึ้นมาดู หลอดลมเมื่อบีบสามารถกลับเข้ามาเป็นลักษณะเดิมได้ มีลักษณะเป็นกระดูกอ่อน เมื่อบีบจะบุ๋มลงไป เมื่อปล่อยก็จะกลับเข้าสู่สภาพเดิม เสร็จแล้วนำปอดมาวางเพื่อดูด้านซ้ายด้านขวาของปอด โดยสังเกตจากหลอดลม ด้านขวามี4พู ด้านซ้ายมี3พู จากนั้นเจาะกระดูกอ่อนของหลอดลม แล้วใช้มือบีบปิดส่วนตรงหัวของหลอดลม จากนั้นสูบลม ต่อสายยางเข้าตรงที่เราเจาะ จะทำให้เห็นว่าปอดมีลักษณะพองตัวขึ้นทั้งสองข้าง มีลักษณะใหญ่และพองตัวขึ้นอย่างที่เห็นได้ชัด เพื่อให้เราศึกษาว่าปอดพองตัวได้มากสุดได้แค่ไหน ต่อมาเป็นการเจาะที่ตรงแขนงขั้วปอดทางด้านซ้าย แล้วใช้สายยางเสียบตรงที่เจาะ แล้วบีบตรงส่วนหัวของหลอดลมเหมือนเดิม แล้วสูบจะเห็นได้ว่าปอดข้างซ้ายมีลักษณะพองขึ้นข้างเดียวอย่างเห็นได้ชัด ต่อมาเป็นการเจาะที่แขนงขั้วปอดทางด้านขวา แล้วใช้สายยางเสียบตรงที่เจาะ แล้วบีบตรงส่วนหัวของหลอดอาหารเหมือนเดิม แล้วใช้สูบลมตรงที่เจาะเหมือนเดิม จะเห็นได้ว่าปอดข้างขวาจะมีลักษณะพองขึ้นข้างเดียวอย่างชัดเจน ต่อมาเป็นการผ่าตรงปอดซ้าย โดยผ่าตามแขนงขั้วปอด แล้วใช้น้ำเทลงมาจากกล่องเสียง เพื่อสังเกตการเดินทางของอากาศจากกล่องเสียงไปหลอดลม ไปแขนงขั้วปอด ไปหลอดลมฝอย และไปถุงลมค่ะ
ปอดมีสีแดงเพราะตามถุงลมจะมีหลอดเลือดฝอยไปหล่อเลี้ยง ลักษณะรูปร่างและขนาดของปอดซ้ายและปอดขวาที่สังเกตได้จะแตกต่างกันก็คือ ปอดซ้ายจะมี3พู ปอดขวาจะมี4พู ปอดซ้ายจะเล็กกว่า ปอดขวาเล็กน้อย เนื่องจากด้านซ้ายจะมีหัวใจอยู่ด้วย เมื่อใช้นิ้วมือบีบหลอดลมแล้วปล่อย หลอดลมจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยจะกลับคงรูปเดิมตามลักษณะของหลอดลม เนื่องจากหลอดลมจะมีกระดูกอ่อนเป็นวงเรียงตัวต่อๆกันเหมือนรูปตัว C และปลายกระดูกอ่อนแต่ละชิ้นจะไม่ชนกัน เพราะว่าจะมีกล้ามเนื้อเชื่อมระหว่างปลาย จึงมีลักษณะเหมือนกระดูกซี่โครงงู มีความยืดหยุ่น ทำให้หลอดลมไม่ตีบแบน สามารถขยายตัวได้เล็กน้อย เนื่องจากจะทำให้มีประโยชน์ในการที่จะทำให้อากาศเข้าและออกจากปอดได้สะดวกมากขึ้น การที่ถุงลมมีปริมาณมาก จะช่วยให้มีพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้มาก